โอเคครับ คลิปนี้ผมจะลองแบบว่า นี่นะ ความสัมพันธ์ของเนี่ย คนรักเอาไหนล่ะ เนี่ยรูปจดหมาย ของเชฟเจ ซึ่งเป็นคนรักเรา ถ้าหัวใจมันเต็ม มันจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ผมเห็นมีแหวนอยู่ไอเนี่ย แหวนอยู่ในร้านขายของชำของเจเล้งอะว่าจะลองไปซื้อดู เฮ้ยเรา โอเคฮะ เดี๋ยว หาเจเล้งก่อน เนี่ยผมว่าจะลองซื้อแหวนดู จัดไป1 วงกันครับ กระเป๋าเต็มกระเป๋าไม่พอนะ สงสัยต้องใส่กระเป๋าก่อนครับ ขอใหม่ดิ1 อัน เชฟเจแต่งงานกันเถอะลูก เฮ้ย อ๋อ มีรูปนี้มานะครับ ตอนแรกไม่มีนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยว <laughs> หรือว่าอะไรกัน ตื่นเต้นไหม หรือว่าจะได้เปิดซิงแล้ว <laughs> ถ้าเจ้าหิวข้าเตรียมอาหารไว้ในตู้เย็น ฮะ เย็ดเค ลุงนี้ซื้อให้นานแล้วเนี่ย เฮ้ย เชฟเจ งั้นก็ ไป เอา ซูชิไปแดกนะ ขอดูความสัมพันธ์นะครับ ยังไม่เต็มนะ จะเดินตามทำไมเนี่ย เข้าเตียงกันไหม ขึ้นเตียงเลยไหม อ๋อ ที่เก็บของก็ยังเหมือนเดิม ไหนตู้เย็นมึงเนี่ย ไม่มีอะไรเลย สักยกไหมเหรอ โอเค ตื่นมาพร้อม มีสาวมาด้วยฮะ นี่ข้าคงทำ จัดไปเดี๋ยวพี่ไปหาให้น้องเอง ได้แฟนมาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องทำหัวใจเต็มแล้ว เดี๋ยวลองไป ซื้อแหวนมาอีกรอบ อยู่นี่ไปก่อนนะน้อง ไม่ต้องตามพี่มา ตอนนี้ อ๋อ หัวใจขาดอีก3ดวงนะครับ เดี๋ยวลอง ซื้อแหวนให้สัก3อันเลยไหม เปลืองตังค์วะเนี่ย นะลองเอาไปสัก3ไปเลย เดี๋ยวลองเอาไป1อันก่อนนะครับ ว่ามันจะมีคือต้องจะให้คุณเนี่ย เอาแหวนไปอีกวงแล้วกัน เป็นไงขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมลองเอา อะไรเดีย ดอกกุหลาบเหรอ ฉันจะให้ของอะไรคุณเนี่ยคุณ เอาขนมไหม ยังไม่ขึ้นครับ เอาเพชรไหม เอาทองให้แม่งเลยไหม ลองไปทอง10 อันไป ทองแล้วก็ สเต็กเนื้อข้าวราดแกงมาจากไหนวะเนี่ย โอเคต้องฉลองเอาไว้ให้ไป อัญมณีเพลิงมา มีอะไรไหมเนี่ยในตู้นี้เนี่ย เพชรสีคริสตัลไป มานี่ดิ ฉันหาคุณได้ขนาดนี้แล้วนะ จัดไปฮะ มีปฏิกิริยาอะไรไหม ไม่มีฮะ กินไวน์ไหมลูก จัดไปฮะ ทองไปเลยไหม ทองเลยนะ ขึ้นไหม เฮ้ยขึ้นว่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมขอลองไปฟาร์มแป๊บนึงนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ฉันลองให้ของขวัญดู ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง จัดไปน้อง กี้มันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ มาแล้วฮะ ขอดูความสัมพันธ์นิดนึง เต็มแล้วครับแต่ก็ไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวผมขอเคลียร์พวกนี้ก่อน ไหนลองขอลองกลับไป ขอเก็บของกันนะ ไหนขอลองกลับไปบ้านสิมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม ขึ้นเตียงกันน้อง ไหนฮะ มีอะไรกันไหม เปลี่ยนคำพูดนะ โอเคน่าจะ ไม่มีอะไร โอเคน่าจะไม่มีแล้วครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน